สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ จากครึ่งปีหลังแล้วนะคะ พฤษภาคมปลายเดือนแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ติดโควิดนะคะ อาจจะรู้สึกอึดอัดนะ อาจารย์เองก็อึดอัดเหมือนกันนะคะ ไปไหนไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องทนให้มันผ่านพ้นไปนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องมีความหวังมีกำลังใจอยู่เสมอนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปดวงครึ่งปีหลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ กรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ตรงนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีสิงห์สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแบบไทยเลยนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มีเปิดไพ่ไปคุยไปนะคะ ตรงนี้ไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ The Fool สี่ดาบ สี่เหรียญนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็เก้าไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของหกถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ สิบเหรียญค่ะ แปดดาบนะคะ แฮงแมนค่ะ ห้าดาบนะคะ Tower ค่ะ สามถ้วยนะคะ แล้วก็สามเหรียญค่ะ โอเคนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับ เดี๋ยวเรามาอ่านความรู้สึกของชาวลัคนาราศีสิงห์กันก่อนนะคะ เอ่อ ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์ เหมือนกับคุณต้องเจอกับปัญหาอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้คุณต้องรอคอยโอกาสนะคะ จังหวะชีวิตหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันรอคอยอย่างอึดอัดนะคะ มาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ดูสิแฮงแมนแล้วก็สี่ดาบตรงนี้ ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงเหมือนกับว่าในเรื่องงานเรื่องอะไรหรือบางอย่างตรงนี้นะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากปรับเปลี่ยนอยากแก้ไข อยากได้รับโอกาสดีๆ อยากได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอึดอัดใจคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ คิดมากกังวลนะคะ เนี่ยความเป็นเก้า เก้าไม้เท้าตรงนี้นะคะ อุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะ เหนื่อยมากๆนะคะ แต่ในช่วง เอ่อ หก หกเดือนหลังนะคะ กรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีสิ่งดีๆ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณจะรู้สึกเป็นอิสระนะคะ ดูสิ The Fool นะคะ เป็นอิสระจากปัญหาอะไรที่มันดาหน้าเข้ามาลุมล้อมตัวคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไปทีละอย่างทีละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะ สิบเหรียญนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของความรักนะคะ มีการกลับมา เป็นสามถ้วยนะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ หรือในบางคู่นะคะ ในบางคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ถ้าคิดว่าไปกันไม่ได้นะคะ ปัญหามันมืดแปดด้านนะคะ จบนะคะ The Tower จบกันแต่ว่าจบด้วยความเข้าใจนะคะ สามถ้วย แล้วต่างคนต่างมีชีวิตใหม่นะคะ สามเหรียญตรงนี้นะ เนี่ยมันมีไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เหมือนคุณอาจจะมีอิสระนะคะ ได้งานที่ใหม่นะคะ บางคนได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ เหมือนกับปรับชีวิตน่ะนะคะ บ้านหลังใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่กับครอบครัวกำเนิดก็ได้นะคะ สิบเหรียญตรงนี้นะคะ ไปทำอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำแต่ว่าไม่มีโอกาสทำมานานแล้วก็ได้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันแฮปปี้อะ ตัวตนของคุณเป็น The Fool นะคะ มันแฮปปี้ มันไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบเครียด มันไม่ต้องเจอปัญหาอะไรที่มันแบบว่ามันหนักเหลือเกินแบกรับไม่ไหวแล้วนะคะ เหมือนช่วง หก เดือนหลังนี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่มันมีอิสระและมันแฮปปี้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันต่อนะคะ อืม การงานของคุณนะคะ ในเรื่องของงานใหม่นะคะ เก้าไม้เท้ามากับสี่ไม้เท้านะคะ เหมือนการเริ่มต้นกับงานใหม่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเริ่มมันอาจจะมีความยากลำบาก มันมีอุปสรรคอะไรเข้ามาเยอะนะคะ แต่หลังจากที่ คุณพยายามนะคะ ขอคำแนะนำขอคำปรึกษานะคะ จากเอ่อเป็นรุ่นพี่หรือเป็นใครที่แบบว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นอาจารย์นะคะ ที่เขาเอ็นดูคุณนะ คุณจะค่อยๆเห็นทางออกตรงนี้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ค่อยๆสามารถที่จะเปิดธุรกิจทำอะไรที่เป็นกิจการส่วนตัวของคุณได้นะคะ สำหรับการงานใหม่ๆ หรือใครที่ตกงานนะคะ The Tower เกิดขึ้นได้งานใหม่นะคะ แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการที่จะหา เพราะว่าเนี่ยก้าวไม้เท้ามันอาจจะหาได้ไม่ได้ง่ายๆ แต่พอได้แล้วได้ดีนะคะ ได้ดีกว่าที่เดิมอีกสี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่ทำงานที่สวยหรือว่าใหญ่กว่าเดิม องค์กรที่ใหญ่กว่าเดิม มีความมั่นคงยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะสี่ไม้เท้าอยู่ภายใต้ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็สิบเหรียญนะคะ หรือเข้าไปแล้วบรรยากาศในการทำงานมันดี มันโอเค อบอุ่น มันอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ หรือทำธุรกิจตรงนี้ มีโอกาสที่จะต้องเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาอะไร ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ มันอาจจะมีขั้นที่แบบอารมณ์แบบ แตกหักเพื่อให้จบกับปัญหานะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ สามเหรียญนะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ จบแล้วสามถ้วย จบแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจบแล้วมันไม่ดีนะ <laughs> มันจะได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าโอกาสในวิกฤตก็ได้นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำแล้วรอคอยอยู่นะคะ ปีนี้จะได้ขั้นได้เงินเดือนอะไรไหมนะคะ เอ่อ เหมือนตอนแรกอะมันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้แล้ว แต่ปรากฏว่าตอนหลังดูสิ สามถ้วยอะ คุณได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง สามเหรียญนะคะ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนเพิ่มนะคะ ดูสิ สามเหรียญนะคะ ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเลยนะคะ ไพ่อนาคตของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ตรงนี้ เอ่อ เหมือนต้นร้ายแต่ปลายดีนะ <laughs> ในช่วง หก เดือนหลังนะคะ ต้นร้ายแต่ปลายดีนะคะ ตรงนี้ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเป็นยังไงบ้างนะคะ หน้าที่การ เอ่อ การเรียนของคุณนะคะ เหมือนคุณมีอิสระที่ได้ทำอะไรบางอย่าง นะคะ หลังจากที่แบบว่าอาจจะถูกคุม อาจจะปล่อยให้รอนะ อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในการที่คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมานาน ตอนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรืออาจารย์ที่ปรึกษาหรือใครเนี่ย เหมือนเห็นแววละ เออ ไปเองรอดนะคะ เดี๋ยวฟูกับสีไม้เท้า ให้ไปเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง จะได้เก่ง จะได้รู้จักแก้เองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้โอกาสที่คุณรอมานานสี่ดาบตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่ได้ทำอะไรริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยตัวของตัวเองนะคะ คุณจะต้องเริ่มเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใหม่ทั้งหมดนะคะ ในชีวิตของคุณ การทำงานเป็นทีม การแก้ไขปัญหาความคิดเห็นที่ขัดแย้งไม่ลงรอยกันนะคะ การทำยังไงที่ทำให้ เอ่อ เพื่อนให้ทีมคนในทีมกลับมาสมัครสมานสามัคคีกัน แล้วก็รันงานต่อกันได้จนสำเร็จตรงนี้นะคะ มันจะเป็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่คุณจะได้พัฒนาตัวเอง พัฒนาความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็รู้สึกอิสระ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยจบด้วยสามเหรียญแบบนี้เลยนะคะ ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ <laughs> น้องๆ อ่า สำหรับในเรื่องของ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ เหมือนกับช่วงแรกๆนะคะ การเงินของเราเนี่ยอาจจะมีแบบว่า อาจจะมีต้องประหยัดนะคะ ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ เนี่ยสี่เหรียญประหยัดนะคะ อืม แต่ว่าเหมือนกับในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ มันมีโอกาสที่มันจะเข้ามา พร้อมกับ เอ่อ การสนับสนุนนะคะ จากครอบครัวของตัวเราก็ได้ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของแฟนเรานะคะเนี่ย สนับสนุนนะคะ โอกาสหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะคะ หรือบางคนออกมาทำธุรกิจกับครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้มันมีเงิน แต่ว่าอาจจะเป็นเงินลักษณะกงสีหรือเปล่า นะคะ ที่เข้ามาตรงนี้ นะคะ แต่ว่าเหมือนกับท้ายที่สุดนะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ คุณอาจจะ อาจจะช่วงปลายปีนิดนึง คุณอาจจะออกมาทำงานอะไรที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย The Fool ความเป็นอิสระนะคะ สามเหรียญธุรกิจนะคะ สามถ้วยนะคะ การสนับสนุนจากเพื่อนจากคนรักจากครอบครัวนะคะ ทำให้คุณมีธุรกิจมีอะไรที่เป็นของตัวคุณเองได้นะ แล้วการเงินช่วงปลายปีนะ กลับมาปังมากๆเลยนะคะ สมกับที่คุณรอคอย สมกับที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ นะคะ เพราะนั้นการเงินจะกลับมาปังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คุณมีอิสระในการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพิ่มเติมจากที่บางคนอาจจะทำงานไปทำไปด้วย ทำงานพิเศษ งานธุรกิจของคุณไปด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อืม เหมือนเป็นปีที่คุณยอมเหนื่อยอะนะคะ ยอมเหนื่อยที่จะได้ชีวิตที่มีความมั่นคงนะคะ มีฐานะทางการเงินที่ดีกว่าเดิม มาดูเรื่องความรักบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวความรักอาจารย์แยกรายละเอียดให้นะคะ ตรงนี้ขอดูเป็นความรักที่เป็นพลังงานโดยรวมก่อนนะคะ ความรักของคนโสดขึ้นมาเป็น The Fool เลยนะคะ The Fool สี่ดาบนะคะ สี่เหรียญ คุณมีคนในใจหรือเปล่า คุณมีคนที่แอบชอบหรือเปล่านะคะ มีปัญหาอะไรกัน มีกำแพงในใจอะไรกัน อาจจะไม่ได้คุย อาจจะได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์นะคะ สี่ไม้เท้า หกถ้วยนะคะ เริ่มจะมีโอกาสอะไรดีๆนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างใน การเรียนในที่ทำงานของคุณที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันนะคะ อาจจะได้มาพูดคุย อาจจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ เนี่ย เก้าไม้เท้ากับสี่ไม้เท้านะคะ แก้ปัญหาจนสำเร็จนะคะ แล้วจากการที่คุณแก้ปัญหาจนสำเร็จตรงนี้นะคะ มันมีความผูกพันอะไรหลายๆอย่างที่ตัวคุณน่ะเหมือนได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันกับคนที่คุณรักนะคะ คนโสดนะคะ แล้วก็มันผ่านปัญหาผ่านอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณกับเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วมีโอกาสนะคะ ความเป็นสามเหรียญและสามถ้วยนะคะ มีโอกาสได้ศึกษาดูใจกัน มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อนะคะ สำหรับคนโสดตรงนี้ หลังจากที่โสดมานานรอคอยกันมานานนะคะ แฮงแมนห้อยต่องแต่งเลยนะคะ ทีนี้มาดูความรักของคนที่มีคู่บ้างนะคะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะ คุณมีสิบเหรียญนะคะ แต่ว่าในตำแหน่งของครอบครัวปัตตานีของคุณตรงนี้นะคะ มันมีแปดดาบเข้ามานะคะ เพราะนั้นคนที่มีคู่อาจจะมีปัญหาอะไรกันที่ไม่เข้าใจกันนะคะ สี่ดาบแฮงแมนรอการปรับความเข้าใจนะคะ เหมือนมีความขัดแย้งมีปัญหาอะไรที่ไม่ลงรอยกันอยู่ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ เหมือนความรักของคนที่มีคู่เองเนี่ย หวนคิดถึงความรัก หวนคิดถึงความผูกพันที่มีต่อกันนะคะ ความเป็นหกถ้วยตรงนี้ ทำให้เหมือนกับว่าความรักก็ยังมีกันอยู่ในใจ สี่เหรียญตรงนี้นะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันดีกว่า หลังจากที่อาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงนะ Tower ขึ้นมากับห้าดาบตรงนี้นะคะ แต่ท้ายที่สุดความเป็นสามถ้วยนะคะ Reunion ฮ่า Reunion นะคะ กลับมารักกันใหม่นะคะ กลับมาสร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ของคุณ ให้กับ เอ่อ ฐานะในครอบครัวของคุณ ให้ครอบครัวของคุณเนี่ย เอ่อ เป็นครอบครัวที่มีทุกอย่าง แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ อารมณ์แบบนี้ อืม อันนี้สำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนตัวคุณสถานะภายนอกคุณโสดอยู่นะคะ คุณไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ มีปัญหาอะไรจากคนที่เป็น เป็นมือที่สาม อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขานะคะ ที่เหมือนกับเข้ามาแล้วทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีปัญหากันมาตลอดเลยนะ มันเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ที่เหมือนกับว่าเหมือนกับจะยังแก้ไม่ได้นะคะ ตัวคุณก็รู้สึกว่ามันมืดมนมันรอคอยมานานนะคะ แต่สำหรับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะ จะรู้สึกว่าคนรักของคุณนะคะ หกถ้วย สิบเหรียญ เหมือนเขาพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อชดเชยตรงนี้ให้กับคุณนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะบางคนซื้อบ้านใหม่ให้นะคะ หรือซื้อรถใหม่ให้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ที่เขาเหมือนกับ ออกแนวแบบสิบเหรียญน่ะนะคะ สิบเหรียญสี่ไม้เท้าเปย์ให้คุณนะคะ สี่เหรียญตรงนี้ด้วยนะคะ คนรักเหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะให้เงิน อาจจะให้เป็นสิ่งของนะคะ เพื่อให้คุณรู้สึก ไม่โศกเศร้าเสียใจกับอุปสรรคที่มันมีเข้ามาในความรักครั้งนี้นะคะ ในท้ายที่สุดคุณกับเขานะคะ ก็ยังกลับมารักกันนะคะ สามถ้วยยังกลับมารักกันเหมือนเดิม ยังกลับมา เอ่อ ทำอะไรร่วมกันหรือเขาเปิดธุรกิจอะไรให้คุณก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ เหมือนคุณยังไปต่อด้วยกันกับความรักได้อยู่นะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในแต่ละเดือนจะเริ่มต้นที่เดือนกรกฎาคมก่อนนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เดือนกรกฎาคม ว้าว หนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ ราชินีเหรียญค่ะ แล้วก็สองไม้เท้านะคะ พลังงานของเดือนกรกฎาคมนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อ๋อ ตรงนี้ไม่เห็นใช่ไหม ตกเฟรม ตัวคุณนะคะ อาจจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือใครที่ตกงานอยู่ได้งานใหม่นะคะเนี่ยหนึ่งเหรียญตรงนี้นะคะ หรือมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ จากเงินที่รอคอยจากลูกค้า หรือเงินที่รอจากการขายที่ดินนะคะ หรือเป็นเงินที่โชคลาภลาภลอย <laughs> นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ อาจจะมีลาภลอยเข้ามานะคะ เป็นเงินก้อนโตนะตรงนี้นะคะ ตัวคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นราชาหรือราชีเหรียญนะคะ เหมือนได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณได้เริ่มทำอ่ะนะคะ ได้เริ่มทำมาแล้วในครึ่งปีแรกก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมองว่าจะไปยังไงต่อสองไม้เท้านะคะ จะหาทางพัฒนาเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรของคุณอย่างไร หรือบางคนทำทั้งงานประจำ ทำทั้ง เอ่อธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีรายได้หลายทางอยู่นะคะตรงนี้ สิงหาเดือนเกิดของคุณว้าว คุณได้พลังของ The Sun ค่ะ เดือนสิงหาคม ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะตรงนี้ พลังของ The Sun มาพร้อมกับ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสี่ถ้วยนะคะ เหมือนกับ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ คุณอาจจะคาดหวังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า โอ๊ย มันอาจจะไม่ได้นะ เนี่ยมันท้อนะคะ <laughs> มันท้อมากเลยสี่ถ้วยนะคะ เหมือนกับสิ่งที่มันเข้ามาเนี่ย มันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังนะคะ ตัวคุณก็พยายามเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ แล้วในที่สุดมันก็สำเร็จนะคะ โอกาสที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณฝันไว้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ความรักดีงามด้วยในเดือนสิงหาคมนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันในช่วงเดือนสิงหาคมหรือเปล่า นะคะ การเงินกลับมาดีนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ตรงนี้มีชื่อเสียงมีอะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ ต่อไปในเดือนกันยายนนะคะ มีเดวิลเข้ามาค่ะ มีหกถ้วยนะคะ ในนิยมคุณก็มีหกถ้วยนะ Wheel of Fortune ค่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ อาจจะมีคนที่อิจฉา นะคะ อาจจะไม่อยากให้คุณได้ดี อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ การพูดจาทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ หกถ้วยอาจจะเป็นลักษณะของคนโสดนะคะ นะ หรือว่าชาวสิงห์เอง ความรักครั้งเก่าหวนคืนกลับมาหานะคะ หรือคนโสดเจอ เจอความรักนะคะ โชคชะตา Wheel of Fortune นะคะเจอความรักที่อายุแตกต่างกันก็ได้นะคะ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนา หรือเป็นความรักครั้งเก่าที่หวนกลับคืนมาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง Wheel of Fortune เข้ามานะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เหมือนประสบความสำเร็จอะไรที่ เอ่อ ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ หรือมีโชคลาภก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาตรงนี้ อืม เป็นเดือน เอ่อ กรกฎาคมสิงหากันยานะคะ เป็นเดือนกันยานะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เนี่ย ตั้งแต่กรกฎาไปเลยอาจารย์ว่าดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะ ตรงนี้ มาดูกันต่อนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดือนตุลาคมนะคะ เป็นหนึ่งดาบ Judgment นะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะผิดหวังไม่เป็นดังคาดนะคะ อืม การตัดสินใจที่คุณตัดสินใจไปเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ตรงนี้คุณก็เลยรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ ขอดู The Moon นิดนึงนะคะ The Moon คืออะไร Hermit High Priestess นะคะ สามถ้วยนะคะ The Moon อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความรักนะคะ ปัญหามือที่สามที่อาจจะเข้ามาความรบกวนความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ในท้ายที่สุดนะคะ จะกลับมาคืนดี Reunion นะคะ กลับมายูเทิร์นกันได้นะคะ สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือน เอ่อ ตุลาคมนะคะ อ่ะ ขอมาดูเดือนพฤศจิกายนซิจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาบ้าง อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ Emperor ค่ะ อื้อหือ แปดเหรียญนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนดวงการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดีมากๆนะคะเนี่ย ผู้ใหญ่อาจจะเห็นในความสามารถให้โอกาสทำงานอะไรที่ได้พิสูจน์ฝีมือแล้วคุณทำสำเร็จนะคะ ดูสิ การ การได้รับขั้นเงินเดือนเงินพิเศษนะคะ หรือตัวคุณทำธุรกิจอะไรนะคะ แล้วมีลูกค้าที่แบบว่า เอ่อ เขามีเงิน เขามีฐานะเข้ามานะคะ มาเปิดดีลพิเศษกับคุณนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะนะคะ ได้เงินเยอะนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนแห่งการเงินของคุณเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ต่อไปเดือนธันวาคมค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ฟ้าคะนองมากเลย แล้วก็ราชาไม้เท้านะคะ เหมือนเดือนธันวาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะคะ ก็ยังเก็บเงินได้นะคะ เป็นกอบเป็นกำอยู่นะคะ ความเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ เอ่อ อาจจะไม่ได้ดีเท่าเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยเหมือนการเงินก็กลับมามั่นคงนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีกินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ คุณเหมือนกับว่ายังมุ่งหน้านะคะ ที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคของคุณในการที่จะพยายามทำในเรื่องของการงานนะคะ หรือมีโอกาสปรับตำแหน่งนะคะ เนี่ยจากเด็กถือดาบตรงนี้ได้เป็นราชาไม้เท้านะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ หรือตัวคนรักของคุณเองเนี่ยเหมือนให้ความยุติธรรมนะคะ กลับมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นไพ่ Oracle ดีกว่านะคะ ว่าไพ่ Oracle ตรงนี้นะคะ จะบอกถึงดวงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างไรบ้างนะคะ Collaborate Partnership นะคะ คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่รักแล้วก็เข้าใจคุณนะคะ หรือคุณได้เจอกับ เอ่อ เป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ คนรักที่เข้าอกเข้าใจ มีความเมตตากรุณานะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะคะ The Vast Universe นะคะ อารมณ์แบบความหวังของคุณน่ะนะคะ ความหวังที่ห่างไกลความสำเร็จนะคะ เหมือนไกลเหมือนกับอารมณ์แบบทางช้างเผือกตรงนี้นะคะ มันกำลังที่จะใกล้เข้ามาให้เป็นจริงแล้วนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำมันได้และประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ย เนี่ยฉันแบบว่าทำได้แล้วนะคะ อารมณ์แบบจักรวาลเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ The Vast Universe นะคะ กับสามเหรียญตรงนี้นะคะ ทำสำเร็จนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่และคุณทำได้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ รอให้คุณปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง เอ่อ The Healing Light นะคะ อะไรที่คุณเคยเจ็บปวดมานะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับการเยียวยานะคะ หรือคนโสดอาจจะมีคนดีๆที่เข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณตรงนี้นะคะ ใครที่ผิดหวังมาเรื่องของความรักตรงนี้นะคะ ขอดูต่อนะคะ Fire Try นะคะ มันเป็นเป้าหมายชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วนะคะ ค้นหาหนทางที่ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย มีความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ขอให้เจอเร็วๆนะคะ อะไรที่คุณอยากจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเล็กๆของคุณก็ได้นะคะ ต่อไปมันอาจจะเติบโตยิ่งใหญ่มากกว่านี้ก็ได้ Your Healing นะคะ สองอันแล้วนะคะ Healing ตรงนี้นะคะ อืม ใครที่เจ็บช้ำมานะคะ เจ็บปวดใจเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะคะ จะมีคนเข้ามาดูแลจิตใจของคุณนะคะ Risk is นะคะ เหมือนกับมันเป็นความเสี่ยงอะแต่คุณต้องกล้าเสี่ยง คุณต้องกล้าที่จะบินอะนะคะ ถ้าคุณเกาะอยู่นิ่งๆแบบนี้ชีวิตคุณก็ไม่ไปไหนอะนะคะ คุณก็อยู่แค่นี้เป็นเป้านิ่งนะคะ บางคนอาจจะแบบกำลังเล็งนะคะ มีเด็กกำลังเล็งเอาหนังสติ๊กมายิงนะคะ ใครที่เกาะอยู่นิ่งๆตรงนี้มันเสี่ยงนะคะ แต่คุณบินไปนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะบินได้ไกลขนาดไหน แต่เมื่อคุณบินแล้วคุณไปถึงที่สุดพยายามให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วคุณก็จะรอดนะคะ รอดจากคนที่กำลังจะมายิงคุณที่เป็นเป้านิ่งอยู่นะ เพราะนั้นบางทีคุณต้องกล้าทำอะไรใหม่ๆ แล้วการทำอะไรใหม่ๆตรงนี้ มันอาจจะสร้างความร่ำรวยให้คุณดูสินะคะ เสี่ยงแต่มีโอกาสที่จะได้ความร่ำรวย ดีกว่าไม่เสี่ยงแต่ว่ามันไม่ได้อะไรเลยชีวิตไม่พัฒนานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าตรงนี้นะคะ ไพ่ของ Simple Answer ตัวนี้จะบอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ Open your heart นะคะ เปิดใจ โสดน่าจะเจอคนที่มีความรักดีๆเข้ามาแล้วนะคะ หรือเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ อะไรที่เราอาจจะทำได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ โอกาสในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานหรืออะไรใหม่ๆ ถ้าผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเรามีความสามารถที่จะทำได้นะคะ เราก็ลองเชื่อผู้ใหญ่ดูนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ Seek an expert นะคะ อะไรที่เราเจอปัญหาอุปสรรคนะคะ อาจจะต้องติดต่อขอความช่วยเหลือคำชี้แนะนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เป็นการเสียฟอร์มแต่อย่างใดนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ Start a new มันเป็นอะไรที่คุณอาจจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทำควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้ หรือบางคนออกมาทำเต็มตัวเลยก็ได้นะคะ เนี่ยความเป็น The Fool ความเป็นอิสระของคุณตรงนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ อาจารย์ เอ่อ เอาเป็นไพ่ดอกไม้ก็ได้นะคะ ดอกไม้นะคะ ดูซิว่า ดอกไม้หกเดือนหลังนะคะ ครึ่งปีหลังดอกไม้จะเป็นดอกไม้อะไรสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณได้ดอก Daffodil นะคะ Daffodil Rebirth นะคะ and New Beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะนั้นอาจจะมีความรักของใครที่จบกันไปนะคะ หรือจบอะไรกับสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างสดใสสวยงามนะคะ ดูสิ Daffodil แล้วก็ Start a New ตรงนี้นะคะ ไปต่อกับชีวิตของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ขอให้โชคดีในครึ่งปีหลังนะคะ แฮปปี้กับชีวิตนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์ณรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ